สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยเนาะกับวิดีโอ training ของเพจ PT Draft นะครับกับผมอาจารย์แทนนะครับ เมื่อสักครู่นะครับมีคำถามนะครับเกี่ยวกับการควบคุมตัว Dimension Style นะครับ น่าจะเป็นมือใหม่นะ เป็นแฟนเพจมือใหม่ที่เริ่มมาใช้งานตัว Layout นะครับอ่ะเบื้องต้นนะผมได้ทำการตอบผ่านทาง Messenger ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะผมคิดว่าหลายๆ คนน่าจะยังสงสัยนะ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับ ก็เลยขออนุญาตทำคลิปเพิ่มนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เรามาดูส่วนประกอบก่อนนะครับ ว่าตัว layout นะครับประกอบด้วยอะไรบ้างเนาะอย่างตัวนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยก็จะเป็นกระดาษนะหนึ่งเลยนะ เวลาเราทำงานเราก็ต้องเลือกกระดาษนะครับ อย่างตัวเนี้ยผมเลือกกระดาษเป็น A3 นะครับ ความหมายของมันคืออะไรครับ ก็คือเวลาเราปริ้นออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น A3 เลยนะ ถ้าเราไปตั้งกระดาษเป็นตัวอื่นมันก็จะไม่ support นะครับ ตัวนี้มันเป็น A3 ให้อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะใช้สเกลให้มันเข้ากับ A3 นั่นเองที่เราเคยทำเนาะนะครับ เอาละมาอีกส่วนหนึ่งครับด้านขวามือนะครับ จะเป็น default tray นะครับ default tray เขาจะควบคุมการทำงานทั้งหมดนะครับในนี้เลยนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็นหลักๆ ก็จะมี color ก็คือสีนะครับ คือการเลือกสีอะไรต่างๆนะครับ 2 shape style พวกเส้น พวกรูปทรงนะ มาดูตรงนี้ทั้งหมดนะครับ pattern fill นะครับ ก็เหมือนกับ line hatch ใน CAD นั่นแหละนะครับ SketchUp Model อันเนี้ยก็จะเป็นในส่วนของเวลาเรา import SketchUp Model เข้ามานะ ก็จะควบคุมตรงนี้นะครับ Scale Drawing เวลาเราจะปรับ scale ก็มาปรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ Dimension Style นะครับ ก็เอามาปรับเส้น Dimension นะครับ Text ตรงตัวเลยครับ พวกฟอนต์พวกอะไรต่างๆ มาปรับตรงนี้ที่เดียวนะครับ เอาล่ะ ผมจะลองนะครับวาดสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วออกคำสั่ง dimension นะครับคำถามคืออยากจะเปลี่ยนหน่วยทำอย่างไรนะครับ ผมอยากจะเปลี่ยนหน่วยตรงนี้นะครับ ลองมาดูที่ dimension style ก่อนนะครับ เพราะมันคือ dimension นะครับ ผมจะนะครับ ปรับให้ทศนิยม 3 ตำแหน่ง แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเอาหน่วยออกก็ได้นะครับ ปรับตรงนี้ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ basic นะครับ นี่คือ basic นะตรงนี้ลองปรับดูครับ center เส้นมาอย่างนี้นะครับ อยู่ข้างล่าง อยู่บนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะปรับตามรูปเลยนะครับ ตามรูปเลยนะครับ แบบนี้ นี่ก็จะเอาหน่วยเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะ unit นะครับ เป็นมิล เป็นเมตร ได้นะครับ อันนี้ผมเอาเป็น เท่านี้เมตร นะครับ ทีนี้คำถามคือ อยากจะเปลี่ยนลูกศรทำยังไงนะครับ ให้ดูที่2ส่วนนะครับตรงนี้เรามีลูกศรเรียบร้อยนะครับ ให้เรามาดูที่ Shape Style ก็คือพวกเส้นอะไรต่างๆนะครับ ให้มาดูที่ Shape Style นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีลูกศร ผมเปลี่ยนเป็น Open Dot ปรับขนาดได้ด้วย 10 เลย เห็นไหมครับ ใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้เหมือนกันนะครับ จะมี Start Arrow กับ End Arrow นะครับ คลิกขวา นะครับ ผมเอาเป็น Open Dot ปึ๊บ ขนาด 10 นี่ ผมเปลี่ยนใหม่ แบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันก็ปรับได้ละนะครับ ในส่วนของหัวลูกศรเนาะนะครับ แล้วในส่วนของตัวหนังสือ มันเล็กไปทำยังไงนะครับ ก็ เวลาเราคลิกตรงนี้นะครับ เวลาเราคลิกนะ แล้วให้เรามาดูที่ text style นะครับ นี่ แล้วก็ปรับได้ครับ เลือกตัวหนังสือได้เช่นกัน ผมเอาตัว นี้แล้วกันสวยๆนะครับ ปรับเลยแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นการควบคุม dimension นะครับ แบบ ง่ายๆนะ ภายในไม่ถึง 3 นาทีนะครับ ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถควบคุมได้ 2 ที่นะครับ ก็คือ dimension style ขออภัยครับ 3 ที่นะครับ ทบทวนนะครับ ก็จะมี ตัว dimension style ก็จะเป็นตัว attribute ของตัว dimension เองเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ใส่หน่วยไหม อะไรยังไงนะครับ ทศนิยมอะไรต่างๆนะครับ symbol หรือเส้นหรือลูกศรก็มาดูที่ shape style นะครับ อยากจะเปลี่ยนสีก็มาตรงนี้ได้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อยู่ที่ shape style ทั้งหมดนะครับ นี่ shape style แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเลือก ครับ ขนาดเส้นจะเอาใหญ่เท่าไหร่ นี่เส้นหนาเห็นไหมฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวอักษรนะครับ ก็มากดที่ ตัวอักษรเขานะครับ แล้วก็มาที่ text style นะครับ 3 ส่วนด้วยกันตามชื่อเลยนะ text อยู่ส่วน text นะครับ dimension ส่วน dimension นะครับ shape style ก็คือพวกในส่วนของเส้นอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มาปรับฟอนต์ได้แบบนี้เป็นต้น สีนะครับ ก็ปรับ สีได้ เห็นไหมครับ ง่ายได้นะครับ หลายๆคนอาจจะยังสงสัยนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับ สอบถามแอดมินเพจได้นะครับ ยินดีตอบนะครับถ้า อธิบายแล้วยัง เข้าใจคลาดเคลื่อนเนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปแบบนี้มาให้นะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ที่แน่ๆกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ